สวัสดีครับ ที่นี่ rdd รถดีเด็ดซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์มือสองนะครับ ผมขุนแผนเบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ ศูนย์ สอง สอง เก้า เจ็ด ลูกค้าสามารถแอดไลน์ผมเพิ่มเติมได้จากเบอร์โทรนี้ rdd รถดีเด็ดเป็นส่วนหนึ่งของบริษัทในเครืออาคเนแคปิตอลวันนี้นะครับผมพามาอยู่กับ Camry Extremo นะครับอ่าคันนี้เป็นตัวโฉม สองจุดศูนย์ G นะครับ Extremo ซึ่งความหมายของคำว่า Extremo นะครับก็เคยได้พูดไปหลาย ๆ คลิปแล้วนะครับว่าเป็นชุดแต่งนะครับเดิมโรงงานของทาง Toyota เฉพาะรุ่น Camry นะครับซึ่งความพิเศษของเขานะครับเป็น สองจุดศูนย์ แต่ได้เป็นแบบออปชันที่ค่อนข้างจะเหนือนะครับออปชันใกล้เคียงกับ สองจุดห้า นะครับซึ่งณเวลานั้นเป็นอะไรที่ค่อนข้างว้าวมากๆ เพราะอย่างแรกเลยนะครับได้เป็นแบบเบาะหนังสีดำนะภายในดำดุนะครับสมชื่อเลยว่า Extremo นะครับเป็นชุดแต่ง ดี โฟร์ เอส นะครับ Extremo สองจุดศูนย์ Camry ซึ่งชุดแต่งภายนอกเนี่ยครับไม่ว่าจะเป็น Skirt Spoiler นะครับสเกิร์ตรอบคันหรือว่า Spoiler เนี่ยแท้เดิมโรงงานนะครับ ไม่ว่าลูกค้าจะเกิดอุบัติเหตุนะครับสมมุติว่าเกิดอุบัติเหตุอุบัติเหตุขับรถชน ไม่ต้องห่วงในส่วนของเรื่องของแต่งนะครับเพราะว่า เป็นชุดแต่งเดิมจากโรงงานนะครับเพราะว่า ถ้าเกิดปัญหาอะไรขึ้นมานะครับสามารถที่จะเคลมได้นะครับแล้วก็เบิกใหม่ได้ด้วยซึ่งเป็นของเดิมของแท้ของ Toyota นะครับ ดีไซน์ภายนอกเขาได้ไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี นะครับแล้วก็ ด้านล่างนะครับก็จะมีไฟตัดหมอกนะครับชุดแต่งของเขาเนี่ยหล่อเลยทีเดียวนะครับได้เป็นแบบว่าเนี่ยครับเป็นงานหนึ่งชิ้นนะครับสองชิ้นด้านนี้นะครับค่อนข้างที่จะสวยนะครับได้สำคัญเลยได้เป็นขาวมุกนะครับด้านข้างเนี่ยก็จะเป็น Extremo นะครับ สวยเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวพาไปดูภายในกันว่าภายในเขาจะเด็ดดวงแค่ไหนนะครับในส่วนของแบบเบาะแบบ <laughs> พูดอะไรเนี่ย <laughs> คุณแผนอ่ะในส่วนของเบาะนะครับก็จะเป็นแบบว่าเบาะไฟฟ้านะครับซึ่ง ได้เป็นแบบเบาะสีดำนะครับไล่ตะเข็บแดงแล้วก็ สวยอ่ะแล้วก็พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับเพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งนะครับเขาได้ Paddle Shift ด้วยเห็นไหม นะครับ Paddle Shift คือทำให้เราสามารถลดลดความเร็วเพิ่มความเร็วเหมือนแบบเกียร์ manual เดี๋ยวขออนุญาตหยิบกุญแจสักพักหนึ่งนะกุญแจได้มาสองดอกนะครับ เดี๋ยวผมพาดูภายใน ออปชันของเขานะครับ เข้ามาปุ๊บนี่เขาก็จะเป็น welcome แบบนี้เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดู อ่ะเขาก็จะขึ้น Welcome ด้านหน้าเป็น Camry แบบนี้เลยนะครับ ในส่วนของคอนโซลด้านข้างนะครับ เหมือนเป็นลายกราฟิกนะ ไม่ใช่ลายไม้นะ แล้วก็ที่สำคัญตรงคอนโซลหน้าเนี่ยครับเขาก็จะบุหนังแบบไล่ตะเข็บแดงแบบนี้นะครับ เพิ่มเติมได้หน้าจอเวลาถอยหลังนะครับ เขาก็จะมีหน้าจอมาให้ด้วย ซึ่งปกติแล้วถ้า สองจุดศูนย์ นะครับ เขาจะไม่ได้นะครับ ในส่วนของหน้าจอถอยหลังแบบนี้ ได้เฉพาะตัว Extremo นะครับ และก็เพิ่มเติมเลยในส่วนของ Paddle Shift นะครับ เขาให้มาด้วยนะครับ เพิ่มเกียร์ลดเกียร์นะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่ค่อนข้างสปอร์ตนะครับ ดีไซน์ภายใน เน้นเรียบแต่หรูดูดีนะครับ ไม่เยอะแต่แพงอ่า <laughs> นะครับ แล้วก็ตรงนี้สามารถชาร์จในส่วนของโทรศัพท์ได้นะครับ แล้วก็ช่องแก้วน้ำมีให้สองช่องนะครับ แล้วก็ด้านข้างนี้นะครับ ไว้วางของจุกจิกได้นะครับ แล้วก็จะมีที่เสียบ ยู เอส บี เพิ่มอีกหนึ่งช่องนะครับ กับแจ็ค สามจุดห้า ม่านด้านท้ายสามารถเปิดจากตรงนี้ได้นะครับ เขาสามารถเพิ่มเอ่อเปิดม่านปิดม่านจากด้านนี้ได้นะ ค่อนข้างโอเคนะ แล้วก็สามารถใส่ ยู เอส บี ใส่ ซี ดี ได้นะครับ ปุ่มเมนูอยู่ฝั่งนี้ทั้งหมดเลย เพิ่มแอร์ลดแอร์เนี่ยเป็นแบบดิจิตอลนะครับ ภายในค่อนข้างสวยหรูหราเลยทีเดียวกับ Camry นะครับ ซึ่งข้อดีอย่างหนึ่งสำหรับ Camry คันนี้นะครับ ก็ก็นะสไตล์คุณผู้หญิงนะ ไว้แต่งหน้านะครับ ช่องนี้นะครับ แล้วก็สำคัญสุดเลขไมล์ หนึ่งแสนสี่พันสามร้อยสิบหก กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ กับคันนี้ราคานะครับ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ สภาพโดยรวมแล้วค่อนข้างสวย เดี๋ยวผมพาไปดูด้านท้ายดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง อ่ะ ลืมบอกไปในส่วนของกระจกนะครับ เขาจะสามารถเป็นแบบตัดแสงแบบนี้ได้ด้วยนะ อ่า แล้วก็ตรงนี้ปรับ Memory Seat ได้สองช่องนะครับ ก็คือปรับในส่วนของ อ่า กระจัง อ่า ที่เราปรับนั่งนะครับ เดี๋ยวตรงนี้ขออนุญาต <laughs> ขยับรถนิดนึง มีน่าจะเป็นพี่เซลนะ อ่ะ เดี๋ยวผมขยับรถให้ จะได้ดูกล้องด้วยว่ากล้องเป็นยังไงนะครับ เวลาเราถอยเนี่ยครับ เขาก็จะมีกล้องบอกตำแหน่งแบบนี้นะ อ่า เดี๋ยวผมขออนุญาตถอยให้เขาก่อนนะครับ ซึ่งกล้องด้านท้ายอะครับ เราสามารถมองเห็นได้ว่าเราจะ เอ่อ มีสิ่งกีดขวางอะไรหรือเปล่านะครับ ก็ค่อนข้างโอเคนะ ขยับให้เขาด้วย ถือโอกาสได้ขับรถเล่นด้วยเลย <laughs> นะครับ ซึ่งตรงนี้ครับก็ข้อดีของเขานะครับก็คือ มองเห็นด้านหลังได้นะครับ แล้วก็การขับขี่ผมว่าค่อนข้างที่จะนุ่มนวลด้วยสไตล์ของ Camry นะ แล้วก็เพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งได้ความหรูหราความสปอร์ตกับรถคันนี้นะครับ เลขไมล์นะครับ เพียงแค่ แสนกว่ากิโลนะครับ แล้วก็ราคานี่ห้าแสนเจ็ดหมื่นกว่าบาทเท่านั้นเองไหมได้ Camry นะครับ ได้ความหรูหรานะครับ ได้แบบ ค่อนข้างโอเคนะ รถค่อนข้างใหญ่นะครับ ขับขี่เนี่ยไปต่างจังหวัดค่อนข้างจะสบายเลยทีเดียวนะครับ ถือว่าเป็นรถที่ค่อนข้างดีใช้งานได้ดีนะครับ แล้วก็ผู้โดยสารตอนท้ายนะครับ พิเศษอย่างหนึ่งในส่วนของผู้โดยสารตอนท้ายเนี่ย เวลาเปิดมาเนี่ยครับ เราจะได้ช่องแอร์สองช่องนะ แล้วก็ที่พักแขนแบบนี้มาให้ ถือว่ากับราคา ห้าแสนเจ็ดหมื่น นะฮะ ณ ปัจจุบัน ห้าแสนเจ็ดหมื่น กว่าบาทอะให้ออปชันมาค่อนข้างดีนะครับ ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ แล้วก็ ที่ใส่เอกสาร สอง ช่องได้เบาะหนังไล่ตะเข็บแดงแบบสปอร์ตแบบนี้เฉพาะเลยนะครับ Extremo เท่านั้นนะครับ เฉพาะ Extremo เท่านั้น ได้โฉมปี สองพันสิบเจ็ด กับคันนี้ราคาย้ำอีกรอบหนึ่ง ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สภาพค่อนข้างหรูหราเลยทีเดียว เดี๋ยวผมขออนุญาตดับเครื่องยนต์ก่อน น้ำมันจะหมด <laughs> สามารถที่จะพับกระจกได้นะครับ traction control นะครับ แล้วก็มีในส่วนของเวลาซ้ายขวาเนี่ย ถ้ามีรถแซงเนี่ยครับ เขาจะมีไฟสัญลักษณ์เตือน ให้เรารู้ในส่วนของมุม สี่สิบห้า องศานะครับ แล้วก็เกียร์นะครับ ได้เป็นแบบเกียร์ถุง หุ้มแบบว่า หนังดำไล่ตะเข็บแดงสวยนะ คือเป็นธีมเดียวกันทั้งตัวรถเลยนะครับ คันนี้สามารถจัดไฟแนนซ์ได้สูงสุด แปดสิบสี่ งวดนะครับ ราคาเงินสด ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ราคานี้ไม่เก็บแวตแล้วนะครับ แล้วก็ได้พี่ลูกค้าซื้อเป็นแบบ จัดไฟแนนซ์นะครับ ฟรีในส่วนของประกันภัยมีด้วย ไม่มีค่าจัด ไม่มีค่าโอน ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ สำหรับพี่ลูกค้าที่ซื้อเงินสดก็ไม่ได้เก็บแวตนะ อันนี้ไม่ต้องน้อยใจกันนะครับ และก็ที่สำคัญนะครับ สิทธิพิเศษสำหรับไม่ว่าจะซื้อเงินสดหรือจัดไฟแนนซ์นะครับ ก็พิเศษ ให้เหมือนกันนะครับ รับประกันเครื่องเกียร์ หนึ่ง ปีหรือ สองหมื่น กิโลเมตร และบริการช่วยเหลือฉุกเฉินอีกตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนาน หนึ่ง ปีเต็มด้วยกันนะ อ่ะ สิทธิพิเศษนี้มีมอบให้กับลูกค้าเลย สนใจไงติดต่อทักทายได้นะครับ บอกว่าคุณแผนอยากได้คันนี้นะ เป็นสีขาวมุกคันนี้เลย Extremo คันนี้เลย จองไว้ก่อนได้ไหม จองอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับ แล้วก็จัดไฟแนนซ์นะครับ หรือว่าจะซื้อเงินสดอันนี้คุยกันอีกรอบหนึ่งนะครับ สนใจยังไงนะครับ ติดต่อทักทายได้เบอร์ผมด้านล่างนี้ ศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ ศูนย์ สอง สอง เก้า เจ็ด นะครับ รถจอดอยู่ที่สาขาบางนานะครับ ติดกับไบเทคบางนาแบบนี้เลย หรือว่าจะเดินทางมาดูขออนุญาตแจ้งกันก่อนนิดนึง เพราะว่าเดินทางมาแล้วไม่ได้นัดหมายไว้จางเจ้าหน้าที่รปภไม่ให้เข้าจริงๆนะครับ หรือว่าถ้าเดินทางมาแล้วโทรหาผมส่วนตัวนิดนึง บอกว่าคุณแผนผมอยู่ด้านหน้าแล้วนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตพาเข้าไป พาไป รับเข้ามาดูรถนะครับ ก็คันนี้สนใจไงก็ติดต่อทักทายได้ยังไงวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ ลืมบอกไปถ้าจะจองไว้ก่อนได้นะครับ จองอยู่ที่ หนึ่งพัน บาท เข้าบัญชีบริษัทอาคเนย์รถดีเด็ดนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะไม่ได้เป็นเป็นบัญชีส่วนบุคคลนะครับ อันนี้ลูกค้าสบายใจได้อย่างแรกเลยคือเข้าบัญชีบริษัทนะครับ ยังไงวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ยังไงวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน พบกันใหม่ใน อี พี หน้าสำหรับวันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ